สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด บุกทำเนียบ ไมค์ สมยศ ร่วมเครือข่ายแรงงาน บี้รัฐบาลเยียวยาถ้วนหน้า ที่บริเวณทางเท้า หน้าสำนักงานข้าราชการพลเรือน หรือกพ.ฝั่งตรงข้ามประตู 3 ทำเนียบรัฐบาล กลุ่มเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชน และองค์กรภาคี นำโดยนางสาวธนพรวิจันทร์ แกนนำได้นัดรวมตัวเพื่อทำกิจกรรม เรียกร้องให้รัฐบาลมีมาตรการเยียวยาผลกระทบการระบาดโควิด -19 รอบใหม่ ให้ครอบคลุมประชาชนทุกคนทั่วประเทศ โดยไม่ต้องกำหนดเงื่อนไขให้ยุ่งยาก ไม่ต้องลงทะเบียน โดยนายเซียจำปาทอง ตัวแทนเครือข่าย กล่าวเรียกร้องให้รัฐบาลเยียวยาผู้ประกันตนตามมาตรา 33 และให้เยียวยาประชาชนทุกคนทั่วหน้าจำนวน 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือน โดยให้ตัดงบประมาณที่ไม่จำเป็นมาช่วยเหลือ ขณะที่นายสมยศพฤกษาเกษมสุข ประธานสหภาพพันธมิตรแรงงานประชาธิปไตย และแกนนำ 24 มิถุนาประชาธิปไตย กล่าวโจมตีการทำงานของรัฐบาลในเรื่องระบบประกันสังคม โดยขอให้นำเงินงบประมาณของทหารมาช่วยผู้ที่เดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด -19 ในขณะนี้จากนั้นกลุ่มเครือข่ายได้ย้ายมายังบริเวณประตู 3 ทำเนียบรัฐบาล และทำกิจกรรมปราศรัยโจมตีการทำงานของรัฐบาล โดยมีผู้เข้าร่วม อาทิ นายภานุพงศ์ จาดนอก หรือไมค์ ระยอง แกนนำกลุ่มราษฎร นายสุเทพอู่อ้น สส.พรรคก้าวไกล ประธานคณะกรรมาธิการแรงงาน นายชาญชัยปุษรังสี มวลชนกลุ่มปลดแอกซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ที่มีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานการประชุม ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ